ดูดวงชาวราศีมังกร 30 ล้านกองหน้าบ้าน เอาผมต่อรองกับเทวดา 3 ข้อ ท่านเคยได้ยินสิ่งเหล่านี้หรือไม่ครับผมชาวราศีมังกรครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร ครับผมพระราชินีถือเหรียญครับผมแปลว่าโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านนะแต่ยังไปไม่สุดนะค่อยๆไปนะจ๊ะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญ พระปางสะดุ้งมารหรือปางปราบมารเขาเรียกเหรียญแก้กรรมครับท่านอาจจะเคยได้ยินมาเยอะมากแล้วนะท่านเป็นสายดูดวงหมอดูก็จะบอกให้คุณไปถวายพระทองเหลืองปางสะดุ้งมาร5 นิ้วนะครับผมถ้าท่านติดกรรมหรือทำแท้งมาเด็กวิ่งวิญญาณเด็กตามอยู่นะหมอดูก็จะเชื่ออะไรครับเชื่อไปตามไพ่เหมือนกับการเลยเล่นผีถ้วยแก้วนั่นแหละเล่นไพ่ครับเล่นไพ่ก็เลยเหมือนเล่นผีถ้วยแก้วนะจ๊ะ เพราะว่าอาจารย์เชิญวิญญาณมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมหมอซันก็จะแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมารปางสะดุ้งมารคือปางปราบมารนะไล่ผีนะผม ก็คือว่าอย่าเข้ามาก้ำกายกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำบุญไม่ให้ท่านก็รีบไปทำบุญแล้วพบเหรียญติดตัวไว้ครับผมแก้กรรมเขาเชื่อกันอย่างนั้นแต่แก้กรรมจริงๆไม่ได้หรอกครับผมเพราะฉะนั้นกรรมแก้ไม่ได้แต่เราหนีมันได้ไงครับผมครับ แล้วคาถาก็มีครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตามาทำนายดวงกันต่อครับ250 บาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่4289ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองครับผมเขาเรียกว่าเงินทองบารมีวาสนามากองท่านอยู่หน้าบ้านแล้วเปรียบเสมือนนะครับอย่าเปิดประตูหน้าบ้านตกใจมีเงินมากองจริงๆนะพิมพ์มาถามหมอท่านใครเอาเงินมากองให้หนู เทวดา เทวดา อย่าตกใจแล้วกันเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเทวดามากองแล้วนะผมเปรียบเสมือนเขามีวิธีการต่อรองแต่พวกเขาเซียนน่ะเซียนเลขเสี่ยงนำโชคเขาใช้วิธีนี้กัน พวกปะแป้ง ลูดหวย <laughs> ขัดหวยนะผมเขาต่อรองกับเทวดา นะท่านรู้หรือเปล่าเขาไม่บอกคุณหรอกบอกป้าป้าป้าทำยังไง ไม่บอก เดี๋ยวหมอซันบอกให้ <laughs> เขาต่อรองกับเทวดาแล้วถ้าต่อรองยังไงอ่ะเอาเงิน30 ล้านมากองหน้าบ้านเด็กท่านเทวดาเจ้าขา โอ้สิ่งเหล่านี้เขามีการต่อรองนะผมสิ่งต่างๆก็ต่อรองเทวดามีจริงก่อนอื่นท่านต้องเชื่อก่อนเทวดามีจริงแล้วทำไมต้องเชื่อด้วยอาจารย์ เอาท่านดูดวงป่ะ ครับดูดวงเรื่องไพ่ไหมไพ่ก็เกี่ยวกับเทวดานะหมอดูดวงดาวหมอดูต่างๆก็เกี่ยวกับเทวดาท่านตกตำแหน่งเทวดาอะไรเกิดวันอะไรครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เกิดวันอะไรล่ะครับถ้าเป็นหมอซันหมอซันก็บอกอ้าวเอาพระปางนี้ไปพบติดตัวครับผมท่านเกิดวันอังคารไหมล่ะแข็งอยู่แล้วนี่ แล้ววันเสาร์อ่ะเอาเสาร์ห้าแข็งอยู่แล้วนี่แล้วจะกลัวอะไรอาจารย์หนูยังก็เจอเรื่องราวต่างๆพบปางนาคปกไป นะครับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าโดยรวมทุกวันเกิดหมอซันก็จะบอกปางสะดุ้งมารพบปางสะดุ้งมาร นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาต่อรองกับเทวดานะผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอะไรดูก่อน ตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแปลว่าอะไรครับชาวราศีมังกรต่อรองได้ไง ถ้าเปิดไพ่มาต่อรองไม่ได้ก็คือไม่ได้ขอให้ตายก็ไม่ได้ ต่อรองได้แต่ต่อรองต่อยังไงธูปแพเทียนแพ ครับผมธูปแพเทียนแพไปซื้อ20 บาท ธูปแพเทียนแพ20 บาท25 บาท35 บาทหมอซันเคยซื้อ35 บาทอันใหญ่อันเล็ก20ครับผมธูปแพเทียนแพบายสี1คู่บายสีแพงนิดนึงโต๊ะตั้งโต๊ะเรามีอยู่แล้วเรามากางมาตั้งอยู่ในเขตรอบรั้วบ้านเราไม่ไหว้สัมภเวสี ครับนอกไปไหว้เปรตนะครับไม่ไหว้ข้างถนนตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวหมอซันนะจ๊ะหมอซันบอกว่าไหว้อยู่ในเขตรอบรั้วบ้าน ไหว้รับเทวดาของเรา ท่านเทวดาเจ้าขาขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภและข้าพเจ้าจะทำสิ่งนี้3ข้อ เขาต่อรองกันอย่างนี้เทวดาชอบอะไรครับชอบเงินไหมท่านเอาโอนเงินให้เขาไหมหรือว่าจะแก้ผ้ารำถวายไหมเทวดาเอาไหมไม่เอาท่านจะเข้าใจผิดเทวดาอยากดูท่านเหรอนางฟ้าบนสวรรค์สวยจะตาย จะมาดูท่านหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้บุญบุญเปรียบเสมือนเงินนะบุญอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบุญการรักษาศีลไง หากข้าพเจ้าได้บุญกุศลวาสนาจุดธูปปักธูปเลย หากข้าพเจ้าได้บุญกุศลวาสนาทำบุญอันยิ่งใหญ่นี้ขอให้ท่านเทวดาดลบันดาลให้ข้าพเจ้าร่ำรวยไม่มีคำว่าอดอยากอีกต่อไป นะผมตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองขอให้ข้าพเจ้าได้30 ล้านมากองอยู่หน้าบ้าน เปิดประตูมาโอ้30 ล้านอาจารย์ เราบอกต่อรองกับเทวดาขอให้ข้าพเจ้าได้รางวัลที่1แจ็คพอต30 ล้าน มีหรือเปล่า30 ล้านไม่รู้ ครับผมมันต้องมี72 ล้านไหมใบละ6 ล้าน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องไปต่อรองเอาเอง ผมสิ่งเหล่านี้เขาทำกันอย่างนี้นะผมเขาต่อรองก็จุดธูปธูปแผ่ดินไปแต่ไหว้อยู่ในเขตรอบรั้วบ้านนะอย่าไปไหว้นอกรั้วไปไหว้สัมภเวสีตัวใครตัวมันนะครับผีก็มาเต็มบ้านช่วยไม่ได้ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาปักธูปบอกกล่าวแล้วต่อรองกับเขาท่านจะถือศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊ก ทำได้ไหม3ข้อนี้ต่อรองกับเขาสิแล้วบางคนมันจำเป็นมันเป็นอาชีพอาจารย์หนูทำยังไงหนูฆ่าปลาทุกวันเลยหนูทำยังไง ข้อ1เองก็เว้นข้อ1แล้วกันคุณก็เว้นข้อ1แล้วข้อ2ข้อ3ข้อ4แล้วกันข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดแล้วกันปิดวาจาให้เงียบเพิ่มข้อ5ไปแล้วกันนะไม่ดื่มเหล้า นะผมต่อรองกับเทวดาแล้วเทวดาชอบนั่นแหละเรื่องบุญ แล้วท่านจะได้มีโอกาสกับเขาเพราะเขาต่อรองแล้วมันมีโชคลาภเจ๊เจ๊ทั้งหลายเขาไม่บอกคุณหรอก แต่ผมเพราะฉะนั้นรื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ลงสุขสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเจริญรุ่งเรืองก้าวงวดติดเข้ามาบางคนไม่บอกใครเลยนะเคล็ดลับต่างๆแต่หมอซันบอกได้เลยว่าไปต่อรองกับเทวดาเพราะท่านถามหมอดูต่อรองเทวดาถวายพระพังสะดุ้งมาร5 นิ้วทองเหลืองต่อรองกับเทวดาต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรพบเหรียญปางสะดุ้งมาร นะผม210 บาทเหรียญเก่านะจ๊ะไม่ใช่เหรียญไม่ได้ปลูกเสกก็ใช้ไม่ได้ผล น้องเหรียญพิธีต่างๆนะหมอซันก็สะสมไปเรื่อยแต่แบ่ง250 บาทเราส่งฟรี ครับผมครับด้วยบุญกุศลวาสนาต่อรองและดวงชะตาของท่านทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณจะติดเกิดขึ้นในดวงชะตา ต่อรองก่อนได้หรือไม่ได้ไม่รู้ใครจะไปรู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ ใครไม่รู้ถ้าไม่ต่อไปคุยกับเทวดาเองจุดธูปบอกอ่ะ ผมไปอ่านในตำราได้ search Google ก็ได้ มีจุดธูป16 ดอกต่อรอง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ผมไปต่อรองเอาแล้วกัน30 ล้านมาหน้าบ้านเมื่อไหร่ไปคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย หมอซันจ้ามาแล้วจ้า30 ล้านอาจารย์ ครับผมโอเคครับผมจะได้รื่นเริงกันครับผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก หรือว่าเพื่อนเก่าจะเป็นเทวดาก็ได้นะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายพลังบวกเข้ามาจัดหนักจัดเต็มหมอซันส่งพลังบวกให้กับท่านท่านต้องรับพลังบวกไม่เอาพลังลบถ้าหมอซันทำนายพลังลบปิดทิ้งเลย แล้วผมรับแต่พลังบวกนะผมหมอซันให้แต่พลังบวกไปไม่ทำนายพลังลบนะมีไหมมีแต่ไม่ทำนายนะผมถ้าทำนายท่านจะดูดวงโดนส่วนตัวมันอีกเรื่องหนึ่งเพราะอันนี้ดวงโดยกว้างหมอซันทำนายบวกอย่างเดียวรวยรวยรวย แล้วผมโชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่าน อยู่ให้เป็นสิครับ โลกของเรานะประเทศไทยนะทำเรื่องราวเหล่านี้นะเขาทำอยู่กันเป็นนะเขาตั้งศาลเขาไหว้นู่นไหว้นี่โอ้โหเฟื่องฟูร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถ้าท่านไม่มีอะไรต้องเสียไม่ต้องเสียเงินเสียนิดๆหน่อยๆจ้างคนมาทำพิธีทำบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดี จะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรก็ทำเล่นๆก็ได้ผมไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้บุญดีจะตาย ผมไม่จะทำอะไรนิดหน่อยไหว้เทวดานิดหน่อยก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็แค่ไหว้เทวดาจุดธูปขอก็มาพูดจาเพราะๆหวานๆกินลูกอมเข้าไปก่อน นะกินลูกอมเข้าไปก่อนนะครับทำเหมือนไหว้ไฉสิงเอียะกินลูกอมก่อนเอาอากงปอหอ ซึ่งเกี้ยจากจือเป็นงานสูงขอให้อ้วนรวยรวยหล่อหล่อนะ รวยรวยเฮงเฮงพูดหวานหวานพูดออกมาหวานหวานแล้วท่านจะได้สิ่งนั้นครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะต้องกินลูกอมก่อน ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ